อาหารของเราวันนี้ เยอะมาก อึ้งทึ่งเสียว ปูค่ะ น้ำปลาร้าฉ่ำๆ
อันนี้เป็นยำอะไรพี่เมนูใหม่
ยำหกไข่ครับผมที่ร้านเป็นเมนูใหม่นะครับพี่
เมนูใหม่นี้สุดยอดจริงๆ อร่อยมากนัว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กค่ะ กับร้านตำแรดแซ่บนัวแต่แนวแต่แนวแต่แนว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 เจ๊ต๊อกแต๊กไม่น่าจะอยู่ <laughs> ไปเข้าร้านกัน เคทุกคนจะบอกว่าเหมือนว่าวันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กจะไม่เข้านะคะ แต่ว่าเราไม่ซีเรียสเราจะมาชิมด้วยว่าถ้าเกิดว่าเจ๊ต๊อกแต๊กเขาไม่ได้ตำเองอะรสชาติจะยังได้มาตรฐานอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าก็จ้างอะไปต่างประเทศนับได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว อยากส้มตำมากฉันยอมนั่งรถมา1 ชั่วโมงเพื่อมากินส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กเพราะว่าหาอะไรที่มันทดแทนไม่ได้แล้วนะคะในกรุงเทพนะคะ ต้องเจ๊ต๊อกแต๊กเท่านั้น ตอนนี้นะคะเขาจะมีเมนูแนะนำนะคะ ทุกคนโอ้ก็มีราคาสูงสุดอยู่ที่ 1,200 บาทเลยนะคะ จะเป็นปูม้าแครงแซลมอนกุ้งสดไข่ปลานะคะ ก็จะเป็นรวมประมาณนี้นะจ๊ะส่วนเมนูอื่นๆเดี๋ยวขออัปเดตราคานิดนึงอ่านแล้วมีสะดุ้งค่ะยำอีแรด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 อยู่540 บาทนะคะยำอีแรดไม่รู้มีอะไรบ้างนะ พวกตับหวานกุ้งดองน้ำปลากวนลองไหมต้องแหละ
เจ๊ไปไหนอะพี่
เจ๊ไปทำงานครับผมยังไม่มาเลย
อ๋อ
เจ๊จะเข้าประมาณ5 โมงเย็นครับถ้าเป็นวันธรรมดาแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับใครอยากเจอเจ๊นะครับเจ๊อยู่ทั้งวันครับผมเสาร์อาทิตย์
อันนี้พี่อะไรครับ
ชื่อโจ๊กครับ
ถ้าเจอพี่โจ๊กนี่ต้องมาวันไหนครับ
ต้องมาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผม
<laughs> มาส่องอะไรลง
นะสองวัวดู
มะนาวนี่มะนาวเป็นตะกร้าเลย
นะฮะนี่สดสดไม่มาบีบใส่ขวด บีบให้เห็นเห็นเลย
อันนี้จะเป็นหอยดองครับผม
ดองหอยดอง
ใส่ตำป่า
แดงเลยลุง
เลย
แรงเลย น้ำลายไหล
<laughs>
น้ำลายแตกเลย
เมนูตำป่านี้ราคา150 บาทครับ
อ่า
นี่150 บาท
เต็มครกอะลุงเลยดิ
เต็มครกอะประมาณ 3-4 คน
ใหญ่เลยอะ
ใหญ่เลยบักเอฟเลยอุ้ย
บับ
น้ำลายแตก
นี่
เฮ้ย
เรื่องจริงหรือ acting ลุง
เอาไม่เรื่องจริง
<laughs>
ยังไม่พอ
เรียบร้อยครับผม
โอ้
น้ำลายสอจริงๆมาตาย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 
ไป เนี่ยอันนี้เป็นยำอะไรพี่เมนูใหม่
ยำหกไข่ครับผมที่ร้านเป็นเมนูใหม่นะครับพี่มีไข่เยี่ยวม้าไข่ปลาเรียวกิวไข่ปูไข่แมงดานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมึกไข่แล้วก็ไข่แดงเค็มนะครับไข่ยำหกไข่ครับผมไปกันเลย
อาหารของเราวันนี้ เยอะมาก อึ้งทึ่งเสียว อึ้งทึ่งเสียวกับราคามากคือตอนแรกแบบลุงฟังผิดหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่ผิด <laughs>
ลุงอ่ะเป็นคนไปถามราคาเขามาบอกพวกเราแบบไม่เชื่อไม่ใช่พอเรียกพนักงานมาถามนะคะก็คือ150 บาทจริงๆวันนี้นะคะยำเราสั่งแบบไม่มีปลาร้ามานะคะแล้วก็ตำเนี่ยสั่งแบบมีปลาร้านะคะส่วนอันนี้จะเป็นเมนูใหม่นะคะทุกคนก็คือจะรวมไข่นะคะวันนี้ก็จะได้ชิมเมนูใหม่ของเจ๊ต๊อกแต๊กด้วยนะคะแต่วันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กไม่ได้ตำนะฝีมือน่ะคงที่หรือเปล่าเนาะวันนี้ก็จัดไปเรียบร้อยนะคะคินดูพลัสนะคะวันนี้กิน2เม็ดเพราะว่าโซเดียมเยอะมากนะคะมาเริ่มเลยขอชิมน้ำยำแบบไม่ปลาร้าก่อนซีฟู้ดล้วนๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยคือกองทัพซีฟู้ดเลยหัวหอมนี่ของโปรดเลย หอมมะนาวสุดๆตรงนี้พอยำพอไม่ใส่ปลาร้านะคะจะออกหวานก็ไม่เลี่ยนมันจะไม่เค็มไงถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันเปรี้ยวขึ้นนะคะจะบอกว่ามะนาวหอมมากให้เป็นแบบมะนาวแท้นะคะแล้วก็บีบเข้าไปเพิ่มได้นะถ้าเราอยากได้ให้มันแบบเปรี้ยวขึ้นนะคะนี่นะคะสูตรก็คือปึ๊บราดน้ำ บีบมะนาว จี๊ดๆอย่างนี้เลย
แซลมอนเลย
ของเจ๊ต๊อกแต๊กเนี่ย รสชาติคงที่คงเดิม
ยังอร่อยเหมือนเดิม
ลมแรงหน่อยนะวันนี้
มะนาวมาก
ใช่ไหม มะนาวคือหอมจริงๆอ่ะ
รสชาติมันเข้มข้นมากมันหวานมันเปรี้ยวมันบอกไม่ถูก
ปูค่ะ กับน้ำปลาร้าฉ่ำๆ ปลาร้าไม่เหมือนใครกลิ่นหอมมาก
แล้วบอกปูนี่เนื้อใสเจ๋วเลย เนื้อใสเลย
ไหนมาชิมตำป่าดีกว่าเราจะชิมน้ำซุปตำป่าชิมน้ำซุปตำป่ากันก่อนโดยการที่เอาข้าวเหนียวจ้ำลงไปนะคะ แต่ละจานรสชาติไม่เหมือนกันอร่อยมาก มันใหญ่จริงๆนะ
เหมือนลูกแก้วเลย
<laughs> ใช่ๆมีมะม่วงด้วยอันนี้
แล้วเอาไข่นี่ใส่เข้าไปอีก
ไข่ปูไข่ปูอันนั้นอ่ะ
ไข่ปู
ใช่
มา เมนูใหม่สุดยอดแล้ว
อร่อย
รวมไข่
ไข่ปูมีความแบบมันๆเค็มๆเค็มแบบอารมณ์แบบทะเลอะ <laughs> ตำป่า อันนี้คือพริกใช่ไหมไม่ใช่หอยดองหอยดองอุ้ย
หอยดองหอยดอง
ของโปรดเลิศ เอาหอยมาก่อน แล้วก็ค่อยหาเส้น
เครื่องเขาเยอะมากเลย150 บาทก็ขายได้อะไร
งงอ่ะ150 บาท
ตำปลา
หอยดองคือเปรี้ยวได้ใจตัดเลี่ยนเลยค่ะ
อกไข่
อืม
ผมบอกเลยเจ๊ต๊อกแต๊กเมนูใหม่นี้สุดยอดจริงๆอร่อยมากนัว
คือเจ๊แกไม่ทำเองแต่ว่าคงคุณภาพอยู่เลยเนาะ
เทรนมาดี
รสชาติแบบ อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า
อืม อืมกุ้งสุกยังอร่อยอ่ะปกติไม่ชอบกินกุ้งสุกกรุบมากอ่ะแบบกรุบกรุบกรุบเด้งดีจัง นี่แอบติดใจยำหวานเหมือนแบบว่าตอนอยู่ต่างประเทศอ่ะกินอาหารจีนมันก็มันๆเค็มๆพอมากินปลาร้ามันเค็มต่อเนื่องไงเราก็เลยมี feel แบบดีนะที่สั่งน้ำยำแบบนี้มานะคะมันแบบหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยดีแซลมอนก็ชิ้นโตๆ500 กว่าบาทเนาะจานเนี้ย
อันนี้เรื่องกินไม่รู้จะกินอะไรดีเยอะมาก
<laughs> มันอร่อยทุกอย่างแล้วมันเยอะมาก
จำจำ
ความจ้ำนี่แหละอร่อยที่สุด ของทอดเป็นยังไง
ไก่ทอดอร่อย
ดูกรอบมากน้ำจิ้มไม่ต้องเราจ้ำเอาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ของทอดก็ดี หนังกรอบเนื้อชุ่ม
นี
อืมอันนั้นของลุงเลย
่ โอ้
อันนี้คืออะไรคะไส้ว่าแล้ว
ไส้มาอีกแล้วครับไส้หมูทอด
มีให้จิ้มไหมนะลูก
เขาทำมาเพื่อให้จิ้ม
ไส้ทอดเดี๋ยวไหวไหม
น้ำ ไป
<laughs> ยังงงกับตำป่า150มีทั้งหอยดองมีทั้งกุ้งสดมีทั้งหมูยอ
ทีแรกผมก็ตกใจเหมือนกันผมไปถามว่า ครกนี้เท่าไหร่150เนี่ย150โกยใส่โกยใส่โกยใส่
<laughs> แบบปกติไม่ชอบตำป่าเพราะว่าไม่ชอบกินถั่วงอกแต่อันนี้คือมันไม่เหม็นถั่วงอกเลยค่ะบางทีแบบมันตำคือเราหลีกเลี่ยงถั่วงอกก็จริงแต่ว่ากลิ่นมันแบบ มันตีเข้าไปในแบบน้ำแล้วอะแต่อันนี้ไม่
เป็นตำป่าที่อร่อยที่สุด
หรอโอ้โห
เพราะปกติเขากินส้มตำเขาจะสั่งตำป่าสังเกตดูดิ
ใช่
มีชอบที่สุดเลยอะ
อร่อยที่สุดน้ำปลาร้ามันหอมมากเลย
และถูกที่สุด <laughs> เป็นตำป่าที่ก็ต้องกินได้
ผักดองเนี่ยผมเป็นที่ว่าถ้าเอามาทำป่านะผมเนี่ยไม่ชอบเลยว่ามันกลิ่นมันไม่แบบ
มันดอง
มัน
ไม่หอมมันต้องดองมันเปรี้ยว
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวๆมันแบบมันเหม็นแบบ
แล้วอันเนี้ยคะ
อันนี้ไม่
ไม่เป็นใช่ไหม
มันไม่มี
ความเผ็ดกำลังแบบเข้าที่เลยนะคะก็ตอนนี้เราจะไปกินกันต่อนะคะแล้วก็จะให้ตากล้องของเราได้เริ่มรับประทานแล้วนะคะเพราะว่าตากล้องดูไม่ไหวแล้วน้ำลายไหลแล้วโอเคปิดคลิปกันตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน confirm เลยคือมากินไม่เสียใจเลยที่นั่งรถมากิน1ชั่วโมงอร่อยมากคุณภาพยังดีเหมือนเดิมนะคะราคาดีงามปิดที่ลุงกินไป
อย่าลืมนะครับมาเจ๊ต๊อกแต๊กเมนูใหม่หมกไข่อร่อยเยี่ยม
<laughs> ลุงได้ค่าคอมปะเนี่ย <laughs>
Subscribe ด้วยลง subscribe ด้วยนะครับ
สับตะไคร้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย